ห้า หกเจ็ดแปดเก้าตัวครับทั้งหมดเก้าตัวนี่โอ้โหเลขสวยเลยเลขเก้าตัว เรียบร้อยครับมาแล้วครับมาแล้วครับลูกนี้ใหญ่ครับ ใหญ่ครับผม โอ้โห ครับสวัสดี ทุกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้มาพบกันยามเช้าครับผม ก็วันนี้มาออกหมายตีปลาช่อนตอนเช้าครับ เช้าเลยวันนี้หกโมงกว่าหกโมงครึ่ง ก็เขาว่าเช้าเช้าปลากัดดีนะก็วันนี้ก็จะมาลองดูนะกับหมายเดิมๆเลยครับ แต่วันนี้จะไป ไกลนะไปยาวเลยนะฮะ เลาะไปเรื่อยๆครับถ้า ไอ้ที่ประจำไม่มีก็เลาะเลาะไปเรื่อยๆ เพราะว่า ไอ้หมายแถวนี้มันคนมันตีเยอะแล้วมันอาจจะไม่กัดนะครับก็ผมก็จะเลาะยาวไปเลยสุดคลองเลยนะฮะ หรืออาจจะไปคลองอื่นด้วยครับวันนี้วันนี้ไปไกลหน่อยเดี๋ยววันนี้มารับชมนะครับว่าจะมีไซส์สวยๆให้ได้ชมกันหรือเปล่านะครับโอเคครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆน้าๆที่เข้ามารับชมนะครับฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปครับไปรับชมกันเลยครับ จะเล่นเป็นผิวน้ำก่อนนะครับเช้าๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าคิดว่าปลามันน่าจะยังอยู่ตามชายตลิ่งอยู่นะฮะ เดี๋ยวถ้ามันสายๆเริ่มแดดเริ่มออกจัดๆหน่อยเดี๋ยวผมก็จะลองเปลี่ยนเป็น เป็นเท็กซัส นะครับ ไปเช้าๆนี้เดี๋ยวก็ลองใช้ผิวน้ำดูก่อน คิดว่าน่าจะกัดนะเพราะว่าน้ำก็โอเคอยู่นะค่อนข้างใสดีอยู่ วันนี้ก็คิดว่ายังไงน่าจะมีผลงาน มีไซส์สวยๆให้นะได้ได้ชมกัน แน่ๆนะครับคิดว่านะ เรียบร้อยครับไปแล้วครับ โอ้โหพาดเสา ลากไปใต้สะพานนะผมก็กลัวมันจะไปคูดกับ เสาปูนนะครั้งที่แล้วก็ขาดไปที ใหม่เอาใหม่ นั่นไง เรียบร้อยครับขานี้ไม่รอดครับขานี้ ไม่รอดครับทีสองไม่รอดครับ เรียบร้อยครับผม
Okay.
สายย่อมๆครับ ทะลุ ทะลุแก้มเลยครับ เหมือนซุ้มชะโดยังไงไม่รู้ ให้ตีไปชะโดกัดล่ะ ที่เห็นเห็นลุงคนเมื่อเช้าบอกว่าในนี้มันมีชะโดด้วยนะครับ แต่ก็ยังไม่เคยเจอเลยนะไม่เคยเคยเจอกัดเบ็ดเลยนะ แต่คิดว่าคงเอาไม่อยู่หรอกเพราะสายช็อกหน้าผมมันแค่สามสิบปอนด์ ถ้าโดนขึ้นมาจริงๆนะ bye bye ได้เลย กัดแล้วมันกระชากนะฮะ ไปครับ ดูว่ามันจะซ้ำไหม นะครับผมว่าแล้วร่องนี้มันน่ามีตัวจริงๆแล้วก็มีจริงๆ อืมกัดครับ โอ้โหกัดไม่อยู่ฮะ ช่องมัน ช่องมันน้อยไปหน่อย หลุดครับ โอ้ครับ โอ้โหมันอย่างนี้ทุกทีเลยว่ะ อย่างนี้ทุกทีเลยครับกัดทีไรมันฝังในในเนื้อยางนะ แหม พลาดโอกาสอีกแล้ว เมื่อกี้นี่น่าจะมีไซส์ฮะเนี่ย พอมันกัดปุ๊บมันเหยื่อมันฝังในเบ็ดมันฝังในเนื้อยางครับมันก็เลย พลาดโอกาสไปฮะ นี่มีขยับหลายทีนะฮะ มาครับ เอาอีกแล้ว ตัวนี้ไม่รอดครับตัวนี้ไม่รอดครับตัวนี้ไม่รอดครับ โอ้โห ตัวนี้มีไซส์ครับผม มีไซส์นะฮะโอ้โห มีไซส์ครับผม โอ้โหผมเห็นมันขยับหลายทีแล้วตัวเนี้ย โอ้โหไซส์ดีเลยฮะ โอ้น่าจะเกือบโลครับผม นี่นะโอ้โหไซส์สวยฮะ น่าจะเจ็ดแปดขีดนะครับผมเกือบโลครับ นี่ครับโอ้โหได้เรื่องเลย ตามอยู่หลายที่ครับ เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้หมายนี้ได้ไปหนึ่งตัวแล้วก็หลุดไปตัวหนึ่ง ลองซ้ำดูทีครับเผื่อจะมีตัวเพิ่ม ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหมาแล้ว สองแต้มครับ โอ้โหแต้มที่สองครับหมายเดิมครับ ยกเลยฮะ ตีไปทีเดียวเลยอ่ะมันกัดเลยอ่ะ แต่ตัวนี้ไซส์เล็กหน่อยครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ตัวนี้ หมายนี้เด็ดจริงฮะ สองแต้มนะครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะ นี่ไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์ ประมาณสองสามขีดครับ โอเคครับ โอ้ครับวันนี้ เด็กตกปลา airline ครับผมแผงฤทธิ์อีกแล้วครับ เป็นเหยื่อเก่านะครับตัวนี้ เหยื่อตัวนี้นี่พิชิตปลาช่อนมาแล้วเป็นสิบตัวแล้วครับวันนี้ก็ซัดไปอีกสองตัวสามตัวละ เหยื่อตัวเดียวเลยได้ไปสามตัวแล้ว แล้วก็หมายนี้หมายเดียวสองตัวหลุดไปตัวหนึ่ง แสดงว่าช่องนี้มีตัวเยอะ เดี๋ยวลองตีดูอีกครับ อาจจะมีพวกมันอยู่อีก โอ้โหกว่าจะตามเจอนะตีมาเลาะมาเรื่อยนะจะจะสุดทางอยู่แล้วนะ มาเจอตรงนี้นะโอ้โหเพราะว่ามัน หมายไม่ค่อยมีให้ตีครับหมายแบบนี้มันไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่มันจะเป็นตลิ่งแล้วก็หญ้าคุมเยอะหมดครับ ตีไปมันก็เลยไม่ค่อยกัด กัดก็กัดวืดกัดไม่โดน ดูอีกทีนะว่าจะมีตัวที่สามไหมนะครับ หมานจริงครับหมายนี้ครับ ได้เรื่องฮะโอ้โหมันอยู่ในกอเนี่ยครับ ผมเห็นมันไล่หลายทีครับ มันอยู่ริมตลิ่งเลยครับผมมันกัดปุ๊บแล้วมันลากเลยครับลากเข้ากอเลยครับ โชคดีที่คันแข็งหน่อยวันนี้ คันวันนี้วันวันนี้ผมใช้คันเวทสิบขีดสิบหกนะฮะปลายแข็งหน่อย เลยวัดเยอะได้หน่อย แต่ถ้าเป็นเอาคันอีกคันมาคันเท็กซัสมา น่าจะยากหน่อยครับเพราะว่า หมายมันค่อนข้างรกครับ เฮ้ยมีตัวไหม ไม่น่าจะมีตัวนะขออีกทีแล้วกัน กัดอีก กัดอีก กัดอีกครับกัดอีกครับ กัดไม่โดนครับยังมีตัวอยู่ฮะ เอาใหม่เข้าใหม่ โอ้ยมันติดกอ ผักตบก่อนนะครับมันก็เลยกัดไม่โดนครับผม กระโดดเห็นตัวเลยนะ ตัวนี้นี่แสบ เราอยู่นานกว่าจะมา ยังไง เรียบร้อยครับ น่าจะตัวเดิมตัวที่หลุดไปเลยนะฮะสองทีแล้วตัวนี้ เบ็ดมันฝังอย่างเงี้ย ผมนี่เซ็งเลย เนี่ย ก็เสียของเบ็ดแบบนี้นะ ที่ว่าคือเหยื่อมันลุ่ยเละหมดแล้วอะคือมันมันแบบเหมือนกับว่า ทรงเบ็ดมันมันไม่อยู่กับเนื้อเนื้อเหยื่อแล้วอะมันก็เลยปิ้นไปปิ้นมาเวลาเราวัดอะมันก็เลยเข้าไปฝังในเหยื่อแบบนี้ เนี่ยฮะเหยื่อมันแบบ จัดทรงยากแล้วอะมันก็เลยวัดตัวยากแบบทำให้ติดปลายาก โอ้โหสี่ทีเลยนะหมายนี้นะ แต่ได้ไปสองนะ เอ้า กัด มันกัดอีกแล้วครับโอ้โห หลุดครับ หลุด อะไรขนาดนี้ โอ้โห ได้มาแต่ยากโอ้โหสุดยอดเลยครับหมายนี้ ห้าทีได้ไปสองทีหลุดไปสามตัว เนี่ยครับอุปสรรคก็คือว่า มันเข้าไปฝังในเนื้อยางครับ มันก็เลยพลาดโอกาสไปนะฮะ เหยื่อมันเละแล้วอะไม่ไหวแล้วอะ เนี่ย เละหมดแล้วอะ สุดยอดทั้งหมายนี้ฮะ โอ้โหสี่ห้าที แต่ก็ยังดีครับได้ไปสองทีสองตัว
Okay.
ดูอีกทีเดี๋ยวมันจะมาไหม ไกลครับวัดติดยาก ถ้ากัดอีกนี่สุดยอดเลยนะ เมื่อกี้มันไม่โดนเบ็ดนะเพราะว่าเหยื่อมันฝังอยู่ใน อ่าเพราะว่าเบ็ดมันฝังอยู่ในเนื้อยางนะ ไม่แน่มันอาจจะกัดอีกก็ได้นะเพราะว่ามันยังไม่โดนเบ็ดนะ เจอหมายเด็ดนะครับโอ้ย กัดหมายเดียวเลยสี่สี่ห้า สุดยอดเลย นั่นแน่กัดกัดแล้วครับ ไปแล้วครับ ตัวเล็กครับผม คายก่อนครับผม เอาแล้ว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  เจอสัตว์ใหญ่เมื่อกี้เกือบกัดโดนนะโดนมานี่เป็นเรื่องเลยนะ ตัวใหญ่ด้วยนะมันกัดเข้าแน่นอน เดี๋ยวต้องมีเฮแน่ๆครับซุ้มนี้ครับ ดูจากบรรยากาศละ เหมือนมีตัววนๆๆอยู่นะ นั่นไงผมว่าแล้วเดี๋ยวมีเฮซุ้มเนี้ย เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ บอกแล้วว่าซุ้มนี้เดี๋ยวมีเฮ เรียบร้อยจนได้ ไม่พลาดครับผม เดี๋ยวมาดูช่องนี้ฮะ ช่องนี้ฮะ ใต้ต้นยอนะฮะคิดว่าน่าจะมีตัวนะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงผมว่าแล้ว โอ้โหมันกัดในรูเลยครับผม เหยื่อผมยังอยู่ในรูอยู่เลยอ่ะมันกัดแล้วอ่ะ กระโดดหนีไปแล้ว ผมยังไม่ได้เคาะขึ้นมาเลยนะมัน เบ็ด เหยื่อผมมันเข้าไปอยู่ในซอกหญ้านะครับยังไม่ทันได้เคาะออกมาเลยนะมันกัดแล้วนะ โอ้โหมันอยู่ในซุ้มมันพอดีอะครับ แม่ร้ายจริงๆว่าแล้วมันต้องมีตัวว่าแล้วไว้ก่อน เดาไว้ก่อนว่ามันจะว่าว่ามันจะมีตัว แล้วก็มีจริงๆครับ อาจจะมีตัวเดียวแหละเพราะว่าซุ้มมันเล็ก เป็นช่องเล็กๆอ่ะ เนี่ยนะผมตีเมื่อกี้มันตกไปในช่องหญ้าพอดีนะโหแล้วมันกัดเลยนะ ก็เลยพลาดไป เรียบร้อยครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาอีกแล้วมาอีกหนึ่งแต้มครับผม ลงปุ๊บกัดปั๊บ ไซส์ก็ย่อมย่อมครับ ทะลุแก้มเลยครับตัวนี้ จังหวะผมเริ่มกดอีกแล้วครับเมื่อกี้ หลุดไปสองตัวเนี่ยตรงเนี้ย แต่ว่าผมไม่ได้กดอัดนะ ไม่รู้ว่ามันดับเองหรือว่ายังไงนะเป็นเพราะว่าผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะฮะ แบตใกล้หมดด้วยไม่รู้แล้วมันก็เลยดับไปเอง กัดอย่างใหญ่เมื่อกี้โอ้โห เยอะมาแล้วหลุดครับ แต่คิดว่าไม่เอาแล้วล่ะเพราะหลุดไปแล้ว เรียบร้อย ตัวเล็กครับ ตัวเล็กกัดนะฮะ นั่นไง อยู่แล้วครับไม่เล็กครับนี่ไม่เล็กครับ นี่ไม่เล็กครับผม เรียบร้อยครับไม่เล็กครับ ก็ย่อมย่อมครับผมไม่ใหญ่มาก ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแล้วครับ กัดสองทีนะทีแรกวัดไม่ติดนะ ไปลุยกันต่อเลยครับเดี๋ยวเปลี่ยนสีบ้างนะฮะอันนี้ผมจะใช้เป็นสีเขียวบ้างครับก็เป็น เด็กตกปลา airline เหมือนเดิมนะครับ สีดำนี่ทำผลงานไปหลายตัวแล้ววันนี้ห้าหกตัวแล้ว ก็ เดี๋ยวเปลี่ยนบ้างไอ้ติดสีดำนี่คือว่าผมวัดจนหัวจนหางนี่ฉีกเละเทะหมดแล้ว ปลากัดไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่ามันเหนียวมากแต่มันจะขาดเพราะว่าเราวัด ตอนจังหวะเราวัดแหละครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียวบ้างไปลุยกันครับ ผมตามครับแต่มันไม่กัดครับ โอ้โหเมื่อกี้มันตามมาแต่มันไม่กัดนะโอ้โห เห็นไฟขึ้นแบบม้วนเลยนะ ไม่รู้กล้องมองเห็นหรือเปล่านะเพราะมันไกลฝั่งนู้นเลยนะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเหยื่อดูบ้างนะ เดี๋ยวลองเป็น jrig บ้างนะเผื่อมันจะเปลี่ยนใจเอานะ ว่า ว่าน่าจะตัวใหญ่อะตัวเนี้ย เรียบร้อยครับมาแล้วครับมาแล้วครับลูกนี้ใหญ่ครับ ใหญ่ครับผม โอ้โห เรียบร้อยเลยครับผม ลงน้ำปุ๊บมันซัดเลยครับ ลูกตัวนี้แม่งไซส์โลแน่เลยอะ ใหญ่เลยครับตัวนี้ครับ ใหญ่เลยครับ โอ้โหไซส์เป้งนะครับตัวนี้ครับ น่าจะโลนะฮะ นี่ฮะ เทียบกับ เทียบกับอะไรเดีย โอ้โหน่าจะโลครับใหญ่เลยฮะ กัดเต็มๆเลยครับผม โอ้โหดึงหัวจะขึ้นนะ โอ้เสร็จ jrig ครับตัวนี้ นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหไซส์โลครับโลแน่นอนตัวนี้ เป้งเลย อ้วนด้วย โอเคครับ ไซส์สวยครับ ข้างในมีกัดนะ โอ้ปลานิลเพียบเลยข้างใน วิ่งกันมั่วหมดเลย
ห้าตัว
ครับ กัดแล้วไปแล้วไปแล้วมาแล้วโอ้โหหลุด โอ้โหแรงดีด้วยตัวนี้ อืม ลงตรงนี้นะหลุมนี้เมื่อกี้เห็นปลามีปลาวิ่งนะไม่รู้ปลานิลหรือปลาช่อนนะ ไปแล้วครับกัดแล้วครับ ถึงมันเอาเลยอ่ะ ไปถึงมันก็เอาเลยอ่ะครับถึงมันก็เอาเลยอ่ะครับ หมายเดียวเลยครับ หมายเดียวเลยครับผมว่าเราเห็นปลาวิ่ง หมายเดียวเลยครับผมโอ้ย เนี่ยฮะเป็น เหยื่อทรง jrig นะฮะเป็นใช้ตะกั่ว jrig ครับ ส่วนส่วนตัวเหยื่อก็เป็น ปลายางซีแมนนะ เหมือนเดิมครับ เหนียวโคตรครับ ครับวันนี้ผมก็ ขับ ย้อนมาถึงที่เดิมที่มาเมื่อเช้าแล้วนะ ก็ สุดหมายนี้ก็คิดว่าคงจะกลับแล้วล่ะ นี่ก็ครึ่งวันละเที่ยงกว่าๆจะบ่ายโมงละ ผลประกอบการวันนี้ก็ได้ไปหลายตัวอยู่นะ หกเจ็ดตัวแล้วมั้งครับเดี๋ยวก็ไปนับตัวที่บ้านแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปปิดคลิปที่บ้านครับ ครับนะฮะตอนนี้ผมก็ มาถึงบ้านแล้วนะ ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆบ่ายโมงประมาณนี้ตีสักบ่ายโมงนะฮะ ก็ผลประกอบการวันนี้ก็ได้หลายตัวเลยนะครับเยอะอยู่ครับน่าจะเจ็ดแปดตัวครับ ก็ มีไซส์ใหญ่สองตัวแล้วก็ ที่เหลือก็เป็นไซส์เล็กไซส์ประมาณสักสองขีดสามขีดประมาณนี้ครับ ห้าหกตัว ก็เดี๋ยวเรามา ดูผลงานกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ได้ไปกี่ตัวนะฮะ นี่ฮะผลงานทั้งหมดของวันนี้ฮะ กี่ตัวไม่รู้เดี๋ยวนับก่อน ห้า หกเจ็ดแปดเก้าตัวครับทั้งหมดเก้าตัวนี่โอ้โหเลขสวยเลยได้เก้าตัว แต่มีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมได้ตอนที่ แบตกล้องมันหมดแล้วครับ ได้ทีหลังตัวหนึ่งแต่ตัวใหญ่นะน่าจะตัวประมาณรุ่นรุ่นนี้ครับประมาณนี้ครับไซส์แดดเดียว ได้กับข้าวไปทำงานแล้วฮะ ก็ส่วนไอ้ไซส์เล็กเนี่ยผมก็ไปทำ ปลาเค็มนะ ส่วนไซส์ใหญ่เดี๋ยวก็ไปต้มยำฮะ นี่ฮะ นี่ครับไอ้ตัวนี้ trophy เราเลยฮะโอ้โหใหญ่มากเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเทียบกับขวดเบียร์ดีกว่า นี่ฮะใหญ่ฮะ นี่ฮะอันนี้ trophy เรานะฮะโอ้โหไซส์ใหญ่เลยนะใหญ่กว่าขวดเบียร์นะ น่าจะโลกว่าๆแล้วครับ โอ้โหดึงเยอะอยู่พักใหญ่อะ ผมก็นึกว่ามันจะขาดแล้ว เพราะว่ามันไปพันกับเสาไปพาดเสานิดนึง ตอนที่ยกขึ้นมาครับ ส่วนเหยื่อวันนี้นะฮะเหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูเหยื่อครับ นะฮะเหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะส่วนใหญ่จะเป็น ปลายาง airline นะครับ ที่ได้ส่วนใหญ่นะหกเจ็ดตัวนะได้ได้ได้เพราะเหยื่อตัวนี้นะพระเอกเราเลยตัวนี้ แล้วก็ มาตอนท้ายอีกสามสี่ตัวได้ใช้เป็นเป็นเหยื่อเท็กซัสอ่าใช้เป็นตะกั่ว jrig เป็นแนว jrig นะครับอันนี้พระเอกเราเลยโอ้โหผมใช้จนเละเทะหมดเลย แล้วก็หลุดไปอีกก็หลายตัวถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่านับตัวที่หลุดด้วยก็เป็นสิบกว่าๆครับสิบห้าสิบหกตัวนะครับหลุดไปเยอะมากเลยเพราะว่า เหยื่อมันเหยื่อมันฉีกอ่ะพอเวลาปลามันกัดแล้วมันปิ้นมัน ตัวเบ็ดมันไปเข้าเข้าเนื้อเหยื่อครับเวลาวัดมาแล้วก็ พลาดโอกาสได้ตัวไป ไอ้สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นเพราะเหยื่อแต่ว่าไอ้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นเพราะผมอ่อนเอง ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับฝากพี่ๆน้าๆกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับก็ เดี๋ยวทริปหน้าจะไปตกปลาที่ไหนก็ติดตามกันนะครับโอเคครับทริปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม